ตรงนี้คนหลายนะครับเนาะจะถ่ายเป็นได้แค่เป็นช่วงๆ ตรงนี้คล้ายๆกับเป็นที่จำลองครับผม เป็นโดมจำลอง เห็นไหมครับหมดเนาะ นี่เป็นหมากผลไม้ครับ คือขนาดครับตอนนี้เป็นนก อินทรีครับ พญาเหยี่ยว ตัวนี้เป็นนกยุงครับผม สลักมาจากไม้นะครับเนาะอันนี้มันเป็นโขดไม้นะครับ อันนี้เป็นโขดไม้ เป็นรากไม้ครับ สวยครับ คล้ายๆกับเป็นปีกออกมาเลยครับ เบิ่งเบิ่งนะครับเนาะ สวยครับ ตรงนี้คนหลายนะครับเนาะจะถ่ายเป็นได้แค่เป็นช่วงๆ ตรงนี้คล้ายๆกับเป็นที่จำลองครับผม เป็นโดมจำลอง เห็นไหมครับหมดเนาะ นี่เป็นหมากผลไม้ครับ สวยครับจัดจัดแต่งแบบสวยงามเลย เป็นหลากหลากหลากหลายสายพันธุ์เป็นดอกไม้ครับเป็นหลากหลายนั่นเลย ต้นนี้เป็นทับทิมครับ ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำตกครับผม น้ำตกอยู่สายนู้น ตัวนี้เป็นหน้าผา โซนนี้เป็นหน้าผา